ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ลง ในคลิปเท่าไหร่นะ <laughs> พอดี พอดีมาเล่นกีฬาก็ลืมลืมไปมาติดฟุตบอลแล้วมัน มันเวลามันค่อนข้างจะมีจำกัดก็เลยไม่ได้ลงอะไรนะครับมาเล่าเรื่องของการถือศีลอดหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะมุสลิมเราก็ มีหน้าที่จะต้องถือศีลอดนะถามว่าใครบ้างที่จำเป็นจะต้องถือศีลอด ก็ คนที่เข้าเกณฑ์ก็คือ คนที่อายุบรรลุศาสนภาวะนะก็เป็นผู้ชายก็แต่เทียบผู้หญิงแล้วกันนะผู้หญิงก็คือว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่ในเข้าอายุที่มีมีมีวัยประจำเดือนแล้วนะ ก็เรียกว่าคนก็อยู่ในเรทประมาณสักสิบสิบสองปีสิบห้าปีก็ อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องถือบวชทุกคนนะ แต่ว่า เราจะ มีสภาวะมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ว่ามีความพร้อมเราก็ถือบวชนะ อย่าละเลยครับเรื่องการถือศีลอดนะมันเป็นหน้าที่ของเรานะ มันเป็นก็เรียกพันธสัญญาระหว่างเรากับพระเจ้านะกับกับอัลลอฮ์ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ ถามว่าเมื่อมันผ่านไปสักสองสามวันร่างกายมันก็ มันก็จะเริ่มชินกับการกับการถือศีลอด ร่างกายมันจะเริ่มจะเริ่มปรับตัวได้นะ วันนี้ก็เข้าประมาณวันที่สี่ที่ห้าแล้วนะประมาณวันที่สี่นะมันสี่หรือเปล่าอ๋อประมาณวันที่สามนะแต่ว่าผมถือบวชวันจันทร์ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ ก็ร่างกายก็ยังปกตินะก็ช่วงนี้ก็มาออกกำลังกายเบาๆนะก็ เดินบ้างอะไรบ้าง ก็พยายามไม่ไม่ออกกำลังกายหนักมันร้อนบางทีนะ แต่ว่า ถามว่า ในสภาวะที่จำเป็นหรือว่า ร่างกายมันก็ปรับปรับตัวได้นะบางทีบางทีเราก็จำเป็นจะต้อง เสียเหงื่อมากก็ก็ก็ดูด้วยนะครับบางทีเดี๋ยวจะถามว่า แล้วทำงานหนักเออบวชไม่ได้ผมว่าไม่ไม่มีข้อยกเว้นนะการทำงานนะ บางคนบอกโอ้ทำงานกลางแจ้งทำงานก่อสร้าง ทำงานจะต้องเสียเหงื่อทั้งวันออก ถือบวชไม่ได้ ผมว่ามันมันไม่มันไม่ได้อยู่ในเข้าข่ายที่เราจะ จะจะมาละเลยเรื่องพวกนี้นะก็เราก็ต้องหาผลให้ตัวเองนะแล้วก็ ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะชีวิตผมว่าเพราะว่าในสมัยที่ผมเป็น ในวัยรุ่นในวัยทำงานผมก็ทำงานกลางแจ้งไงมาคล้ายๆกึ่ง เป็นงานโยธางานทำถนนอะไรเงี้ยเดินกลางแดดตอกหลักหิ้วกล้องเซอร์วง survey ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทนได้นะ ร่างกายเรานี่มัน มันมีความทนทานสูงนะ เราอาจจะดูไม่แข็งแรงมากแต่ว่า มันมีความทนทานสูงนะ ก็ดูอย่างน้องๆอะคาเดมี่ที่ไปติดในถ้ำนะ ในถ้ำนางนอนนะ สิบกว่าวันกินแต่น้ำค้างยังไม่ตาย <laughs> คิดดูนะ แล้วก็ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการก็เรียกว่าการถือศีลอดนี่ นอกจากสภาวะจิตใจมันจะสงบแล้วแล้วก็ ร่างกายมันจะได้เก็บกิน สารอาหารที่เรากินเข้าไปแบบ กินอย่างก็เรียกว่ามันไม่บรรยะบรรยังเข้าใจไหม มีไขมันที่ตกค้างมีสารพิษอะไรพวกนี้ร่างกายมันจะ พยายามดึงเอาพวกนี้ออกมาใช้ก่อนเป็นการทำลายสารพิษในตัวด้วยนะดีนะครับ ดีก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะก็ ผมเป็นห่วงนะจริงๆอยากให้ผู้ประกอบการที่เป็น เจ้าของกิจการที่เป็นมุสลิมให้ พยายามขยับเวลาให้ลูกให้ เจ้าให้ลูกน้องหรือพนักงานของเราได้ถือศีลอดกันทุกคนนะ เช่นว่าอาจจะเลิกเร็วหน่อยหรือว่าอาจจะ ปรับเวลาให้ลูกน้องเราได้ถือศีลอดนะเพราะว่าเราอย่าคิดว่า ไม่มีใครครับไม่มีใครถือถือศีลอดได้ทุกคนครับเชื่อผมนะ นอกจากว่าคนที่มีอาการป่วยเรื้อรังหรือป่วยรุนแรงพวกนี้ พวกนี้เขาร่างกายเขาไม่ค่อยพร้อมหรือว่าคนแก่ชราที่ ต้องกินยาตลอดเวลาอย่างนี้นะแต่ถ้าถ้าเรามีโรคไม่ไม่เรื้อแรงหรือเป็นไข้หวัดเล็กน้อยๆก็ พยายามจัดเวลามากินยาตอนช่วงช่วงซาฮุรช่วงหัวรุ่งนะแล้วก็ พยายามมากินต่ออีกทีก็ตอนเย็นก็ก็ก็ยังไหวนะ เพราะผมเองนี่ถือบวชมาก็ยังไม่ ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ค่อยได้ขาดเวลาเวลาในช่วงเดือนรอมฎอนนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนอกจากว่า มีอาการรุนแรงอย่างเช่นว่าปีก่อนนู้นก็เป็นโควิดก็ ก็มีก็มี แล้วก็ไม่ได้ถือบวชไปหนึ่งวันนะแต่แค่แค่หนึ่งวันนะแล้วก็ผมก็ พอรู้สึกตัวว่าร่างกายมันพอไหวก็ก็บวชต่อนะเพราะโควิดนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผมมากนะ ก็ครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะก็เป็นเรื่องความปรารถนาดีจริงๆนะ เพราะว่าเราเป็นมุสลิมแล้วก็ แล้วก็ต้องเขาเรียกยึดมั่นยึดมั่นในหลักปฏิบัติของเราเขาเรียกว่า หลักของการหลักปฏิบัตินะ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับครับครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์